วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวลำพูนสตรีทอาร์ตถนนสายวัฒนธรรมเวียงยองกันค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยของคุณลุงประธานชุมชนหมู่บ้านเวียงยองนั่นเองค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงการดำรงชีวิตบ่ได้แตกต่างอย่างมาเลย ก็คือปกติเป็นวิถีที่เปิ้นอยู่กันแบบเรียบง่าย เนาะทำมาหากินไปตามเรียบเรียบง่าย อ่าทีนี้ไอ้ความแตกต่างคำว่าวิถีคำว่า อ่าก่อนก่อนที่สตรีทอาร์ตจะเข้าสู่หมู่บ้าน ก็มีชาวบ้านนี่ก็ทำมาหากินกันไป อย่างร้านนี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปปกติ ทีนี้ นักท่องเที่ยวก็มาบ้าง มาบ้าง มาแอวตาม ตามปฏิทินของจังหวัดลำพูนดังนั้นวิถีชีวิตนี่ก็คือเป็นชีวิตที่เรียบง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> หมู่บ้าน บ้านเวียงยองหมู่ที่สามเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านที่ มีอาชีพ หลายๆอาชีพคละเข้ากันไป แต่อาชีพที่มันหลงเหลืออยู่ใน ในหมู่บ้าน และก็เป็นอาชีพที่ คน แตะก่อนเนี่ย เพิ่นยัง ใจมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือในเรื่องของการทอผ้า ซึ่งผ้าทอนี่ก็หลงเหลืออยู่ดีในบริเวณวัดต้นแก้วจะ มีนักหรือบ่น้อยก็คือมีมีคนมาต่อฮูก ที่ในบริเวณวัดซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ ก็สามารถมาพอได้ ซึ่งแต่เดิมการทอฮูกนั้นบ่ได้มาทอในวัด การต่อฮูกนั้นทออยู่ใต้ถุนบ้าน คือการต่อฮูกนั้น ยุคสมัยก่อน ความเจริญบ่มี ผ้าจากโรงงานบ่บ่มีเพิ่นก็ใช้วิธีการทอผ้าใส่กันเอง นะ แต่พอสังคมเปลี่ยน มี ความเจริญนักขึ้น ผ้าที่ ต่อเอง ก็เริ่มลดน้อยถอยไป ไปหายไปคนต่อหูก็เริ่มลดน้อยถอยไป ผ้าโรงงานกับผ้าที่ ชาวบ้านผลิตกันเองนั้นมีข้อจำกัดหรือมีข้อแตกต่างกัน พอสมควร นี่คือวิถีชีวิตที่อยู่ที่ตรงวันนี้ ทีนี้ว่าพอมีสตรีทอาร์ตเข้ามาแล้วมีวิถีชีวิตอย่างเปลี่ยนแปลงมาก่อนก็มีบ้าง มีร้านค้าขึ้นมา เนาะมีร้านค้าขึ้นมาเพื่อที่จะให้ อ่าเพื่อมาขายของให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสู่ในบริเวณหมู่บ้านก็มีพ่อง ก็นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสตรีทอาร์ต ถนนสตรีทอาร์ตเกิดขึ้นจาก จากมีคณะศิลปิน ช่างวาดนั่นแหละเพราะศิลปินในช่างวาด ร่วมกับคณะ ร่วมกับ อาจารย์มหาวิทยาลัยมจร ได้รวมกันเลยที่เปิดมาเล็งพอ เล็งพอว่า บริเวณหมู่บ้านเมืองยองหมู่ที่สามเนี่ย ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ใกล้ชิดกับวัดพระธาตุหริภุญชัย แล้วเวลานักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ย เปิดมาแอววัดพระธาตุเสร็จเรียบร้อยเปิดก็บ่ฮู้ไปไหน เพราะฉะนั้นฝั่งมันออกน้ำกวงก็ถือว่ามีความสำคัญ ในแง่ของงานประวัติศาสตร์ก็คือเป็นเส้นทางระหว่าง วัดเก่าทั้งสองวัดระหว่างวัดพระธาตุหริภุญชัยและวัดพระยืน แล้วเดิมทีในหมู่บ้านนี้ก็ได้มีการขนานนามถนนเส้นนี้ว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรม อยากจะเชิญชวน คนต่างบ้านต่างจองเนาะ นักท่องเที่ยวต่างจังหวัด หากถ้าหากมาไหว้พระธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วยังพอมีเวลาเหลือเหลือ ก็เจิญเดินข้ามฝั่ง จากวัดพระธาตุมาถึงหมู่บ้านเวียงยองหมู่ที่สาม ภาพเหล่านี้จะสะท้อนบนกำแพงวัดอยู่สองวัดก็คือวัดต้นแก้วและวัดหัวขัว ก็ขอให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม แล้วมาพอ อัตลักษณ์ของคนยองในแง่ของการ ทอผ้าแล้วมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่คนชุมชนชาวยองเพื่อความเคารพนับถือชวน ทุกท่านได้เข้ามา เที่ยวชมกัน แล้วมาเก็บภาพสวยๆงามๆภายใน หมู่บ้าน ถ่ายภาพร่วมกับภาพวาดที่บรรดาศิลปินได้รังสรรค์แต้มสี บนกำแพงและบนพื้นถนน ในหมู่บ้านเวียงยองหมู่ที่สามต่อไป
เราพาทุกคนมาสัมภาษณ์คุณยายเรณูเจ้าของร้านส้มตำกันค่ะ
ยายก็ฮื้อใคร่ฮื้อคนมานักๆเดี๋ยวสตรีทอาร์ตเปิ้นแปลงนะงาม เปิ้นวาดรูปนี่นะ แล้วก็มันมีชุมชนของชาวยองหมู่ เนี่ยที่เปิ้นเป็น พิพิธภัณฑ์เนี่ยที่เราเข้าชมได้เนี่ยเนาะ แล้วสตรีทอาร์ตก็ไป แล้วก็มีโพดแถววัดหัวขัวปุลูก เปิ้นจะเปิ้นต้องการให้คนมาแอ่วมาหยัง ตีตังเดินไปตังวัดหัวขัวเนี่ยมันเป็นรูปภาพที่ ของวิถีชาวบ้านน่ะ เปิ้นจะวาดออกมาเลยว่าบ้านหลังนั่นน่ะทำหยังหยังหยังเนี่ย เข้าบ้านเนี่ยเปิ้นจะบอกถึงวิถีชุมชน เดินพอก็งามตั้งแต่วัดต้นแก้วถึงวัดหัวขัว
อยาก โฆษณาหรือ ชวนชวน ให้ สาธุชนทั้งหลาย มาเที่ยวสตรีทอาร์ตที่บ้านเวียงยอง ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองลำพูนให้เยอะๆ แล้วท่านจะติดใจในการมาเที่ยวชม
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้เข้ามาในกาดขวามุงท่าสิงห์แล้วนะคะ ข้างในก็จะขายสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของกินอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ พอเดินออกมาทางขวานะคะ ก็จะเจอกับนิทรรศการเทศกาลโคมเมืองลำพูนนะคะ ทุกคนก็จะเห็นน้องลิงลิงอยู่สองหัวน่ารักมาก ในนิทรรศการนะคะก็จะมีการเล่าเกี่ยวกับประวัติของโคมเมืองลำพูนนะคะ แต่ละโคมว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงชื่อนี้นะคะ ส่วนที่เห็นอยู่คือ น้องลิงลิงเนี่ยสามารถเอามาใส่หัวได้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาเที่ยวเมืองลำพูนกันเยอะๆนะคะ